สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้การติดตามช่องเกษตรทำเงิน มื้อนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆครับ สิพาพี่พาน้องเฮ็ดพาพี่พาน้องทำนะครับ คือการปลูกผักบุ้งแก้วครับ ปกติผักบุ้งแก้วนี่ พี่น้องก็จะชินในการที่เขาปลูกอยู่ในน้ำแม่นบ่ครับ แต่ลุงสมคิด ได้ทดลองมาปลูกได้ด้วยระบบน้ำหยด ได้ผลดีครับ เลยสิมาแนะนำพี่น้องสิพาพี่พาน้องเฮ็ดครับ ที่พี่น้องเห็นนี่คือผักบุ้งเพิ่งได้15มื้อเองนะครับนี่ สิได้ตัดขายแล้ว แต่ปกติมันสิยอดใหญ่กว่านี้แม่นบ่ครับ รุ่นแรกๆมันสิเป็นจั่งซี้ครับอย่าฟ้าวตกใจ รุ่นแรกสิบ่ถึงขั้น ใหญ่ส่ำ ต้นแม่ที่เราเอามาปลูกนะครับ รุ่นนี้แม่ค้าส้มตำหรือว่าคนที่ซื้อไปกินกับส้มตำเขาสิมักแรงครับรุ่นแรกตัดรุ่นแรกนี่ มันสิงามก็บ่ใหญ่เกินไปนะครับ แต่พอรุ่นที่2ที่3นี่สิใหญ่ใหญ่ส่ำนิ้วก้อยเราเลยครับ อวบงามใสเลยล่ะครับ มาพี่น้องผมสิพาเฮ็ดบาดนี้ ขั้นแรกก็ไถครับไถเตรียมดินให้ดีๆซะก่อน พอได้ที่แล้วก็เอารถไถนาหรือ รถไถใหญ่ก็ได้หรือรถส้มก็ได้ครับแทงเป็นร่อง แทงเป็นร่องไปก็ ความห่างร่องก็อยู่ประมาณจักเมตร50ครับ กะว่าให้รถเข้าไปยกคูได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ย4600ครับ หว่านรองพื้นแล้วก็กลบ ใส่จอบมากลบก่อนนะครับ พอนั้นก็ไปหาซื้อเอาผักบุ้งที่เขาขายตามตลาดนะครับผักบุ้งแก้ว มันสิยาวๆอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัด2ท่อน เสร็จจากนั้นก็เปิดระบบน้ำ หยดให้ซุ่มเลยครับให้ดินเปียกเต็มที่เลย แล้วก็ทำการปลูกได้เลย ท่อนใต้นะครับสังเกตนะครับอย่าเอาทั้งตาลงเด้อ ท่อนปลายบ่เป็นหยังสังเกตง่าย พอปลูกเสร็จแล้วครับ ระยะห่างอยู่ประมาณจัก50เซนนะครับต่อต้น แล้วก็เปิดน้ำใส่ให้เต็มที่เลย เอาให้เปียกเต็มที่เลย หลังจากหันได้มื้อหนึ่ง เขาก็สิ ฟื้นโตได้นะครับติดละ นี่สภาพตัวนี้คือติดแล้วนี่ เริ่มแทงยอดอ่อนๆออกมานี่คือติดแล้ว อายุได้มื้อหนึ่งมื้อที่สองเขาก็สดชื่นละแตกแขนงแตกหน่อขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นได้ประมาณจัก3 ถึง 4มื้อครับ เอายูเรียคือเก่าครับ 4-16-00 โรยอย่าให้ใกล้ต้นนะครับ อย่าให้ใกล้ต้นแรงเด้อ ให้ห่างต้นพอประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้จอบครับเขี่ยกลบปุ๋ยเลย แล้วก็กลบวัชพืชไปในโตนะครับ กลบหญ้าไปในโตได้เลย แต่ว่าระวังอย่าให้ดินไปถมท่อนพันธุ์ที่เราปลูกนะครับ พยายามเอามือจับขึ้นแล้วก็เขี่ยเข้าข้างล่าง ระวังจักหน่อย ตอนนี้ก็ยากจักหน่อย แต่ก็บ่ยากนะครับนี่ เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณหน้าตาเป็นจั่งซี้แหละครับ เฮ็ดง่ายครับ รักษาง่าย ผู้เฒ่าก็ปลูกได้ พี่น้องบางคนก็โทรมาถาม แล้วก็ใช้รถไถนาเดินตามครับ ผมใช้เดินตามนะครับ ไถยกคูกันเลยบัดนี้ หลังจากนั้นก็ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนี่ รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาเทปน้ำหยดออก แล้วก็ไถกลบ ไถกลบแล้วบ่ต้องรดเลยครับ ปะไว้จัก 2 มื้อบ่ต้องรดเลย ฝึกให้พืชมันอดทนซะก่อน หลังจากนั้นก็ใส่เทปน้ำหยดกลับคืนคือเก่านะครับ เปิดน้ำหยดใส่ให้เต็มที่นะครับ ไอ้เทปน้ำหยดนี่แนะนำในระยะการหยด 10 เซนต่อหยดนะครับ 10 เซนต่อระยะหยด 1 หยด มันจะชุ่มเร็วนะครับ มันจะชุ่มเร็ว หลังจากนั้นก็รออยู่ประมาณจัก 2 อาทิตย์ เขาก็สิได้ผลผลิตให้เราได้เก็บขายครับ บ่ได้ยากหยังเลยครับ ง่ายๆ ปลูกง่ายรักษาง่ายครับ เบิ่งให้จบคลิป เฮ็ดตามขั้นตอนที่ผมบอกนี่ สามารถเอาไปปลูก แล้วไปขายสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้เลยนะครับ มีสิ่งดีๆ ก็มาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องครับ พาพี่พาน้องเฮ็ด สามารถเอาไปสร้างรายได้เป็นอาชีพได้เลยนะครับ บางท่านช่วงนี้หน้าแล้งครับ นาก็บ่มีหยังเฮ็ด ก็ปลูกในนาเราก็ได้ครับ ก่อนสิได้ลงนา สามารถเอาไปขาย แล้วแต่ตามอัธยาศัยครับ สิขายแบบใดก็ได้ ตามตลาดนัด หรือว่าไปส่งแม่ค้า สุดแท้ตั้งแต่ไผมีเทคนิคสิเอาไปขายจั่งใดครับ งามนะครับนี่ ตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ายอดมันบ่ทันใหญ่ปานใด พอเราตัดสามรอบนี่ยอดมันสิใหญ่เลย ส่ำนิ้วก้อยเราเลยครับ เนี่ยส่ำนี้ กะว่ายอดมันเริ่มจะออกจากคูนะครับ เราก็ตัดขายได้เลย พอตัดรอบแรกรอบสองก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใบก็สิเป็นใบใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะ สิบ่เรียวนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วเต็มโตเลย เป็นสาวเต็มโต คืออายุประมาณเดือนหนึ่ง เขาจะเป็นสาวเต็มโตเลย ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ตัดขายได้เลยส่ำนี้ คันผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามเบิ่งคลิปต่อไปได้นะครับ มีวิธีการดีๆ เพิ่นก็สิมาสอนพี่สอนน้อง กดติดตามกดไลค์ครับ สวัสดีครับ